มาอิ่มอร่อยกับผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์มาแจ้งเตือนกันก่อนงานจะหมดนะ เดี๋ยวจะอดกินของอร่อยไม่รู้ตัวนะ นอกจากร้านของดาราตลกก่อนบ่ายคลายเครียดแล้ว ก็มีร้านเด็ดจากคนดังมาร่วมสนุกอีกมากมายเลย กับร้านนี้เลย โอ้ยแค่แม่หนูแหม่มเห็นเนี่ยก็พุ่งปรีเข้าไปขอชิมเลย
กำลังจะตำอะไร
ตำป่าแบบพรีเมียมไปเลย
พี่ต้องการตำป่าแต่โนหอยทำได้ไหม
ได้
ปลาร้าน้องต้องใส่นะปลาร้าน้องอ่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเป็นน้ำยำตำพิเศษ
ทำปรุงไว้แล้วเนาะเป็นน้ำปรุงของหนูเนาะลูกเนาะ
ได้ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าอีสานประสวบครับ
ปลาร้าต้องมา
แล้วก็มีน้ำมะขาม
พี่ซื้อของหนูกลับไปวันก่อน
นิดนึง อร่อยไหมพี่
ที่บ้านพี่มีต้นตะลิงปิง
อ๋อ
แล้วพี่ก็เอาตะลิงปิงอ่ะมาสับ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 
อือฮึ
แล้วพี่เทน้ำปลาร้าหนูอย่างเดียวใส่
อ๋อ
อร่อยมากหนูหยุดกับพี่ทุกวันไหมลูก
อยู่ทุกวันครับมาทุกวัน
คุณผู้ชมอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ดึงดูดคนมากคนมารอแบบว่าไม่ได้รอกินนะรอมาดูเขาอ่ะ
บ้านผมอยู่แถวนี้พอดี
เอาเหรอ
ใช่ผมอยู่อุดมสุข
อ๋อมีหน้านางก็เลยมาง่าย
ใช่แต่ เซ็นทรัลพระราม2แล้วก็ไปง่ายเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพ
แล้วเอาเวลาไหนไปทำ TikTok อันนี้คืออะไรทำหน้านี่คืออะไร
อร่อยมาก พี่หนุ่มแหม่ม
จะไม่อร่อยได้ไงแกใส่ผงชูรสเข้าไปตั้งเยอะ
ไม่ได้ใส่เลย นี่คือตำป่าพรีเมียมของเราทุกคนอร่อยจริง แซ่บนัวทั่วไทยไกลทั่วโลกจ้าอีสานประสวบนะจ๊ะ
ทุกคนลุ้ง ทุกคน น้ำลายแตกทุกคนเลยดูดิ
เผ็ดกำลังดีด้วย
ใช่เผ็ดกำลังดีครับ
นี่ปลาร้าเธอดีมากเลยอ่ะมันหอมเนาะ
เอาเก้าอี้ไหมมันนั่นเป็นเรื่องมันราวเนี่ย
นะจ๊ะ
สวยมากยิ่งเจอยิ่งสวย
เป็นแล้วเพราะขนมน้องมีตอนนี้มี3รสค่ะมีเนยนม
มีอะไรบ้างลูก เออ
มีนูเทลล่ามีเนยถั่วของสกิปปี้ด้วย
เออ ฟังออกกันนะฟังออกกันนะทุกคน
ใช่ค่ะมี3รสนะคะตอนนี้แล้วก็ยังมีเวเฟอร์อีกค่ะ
เออ เออ มีงอกขึ้นมาอีกเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะมันเกิดขึ้นมาใหม่
มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะผุดมาเรื่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีสาหร่ายโอลิฟด้วยนะยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ไม่ออกกันไม่ค่ะพี่น้องก็พูดอะไรเนี่ยที่ฟังไม่ออกเลยค่ะแล้วก็ปลูกกันเท่าไหร่ลูกสาว
เนยนมกล่อง40 3กล่อง100นูเทลล่าในถั่วกล่อง50 ค่ะราคาไม่แพ
อ่า อ๋อ ไม่แพงจับต้องได้กินได้มาได้เลยหนูอยู่กับเรายาวๆไหมลูก
ง ใช่ค่ะ อยู่ยาวๆเลยค่ะอยู่ยาวถึงวันที่30เล
โอเค
ย
ดูซินางใจใหญ่เห็นไหมนางให้ฉันสี่เอาอะไรอีกลูก
เนยนมค่ะมันคนละรส
อ๋อโอเค คุมการผลิตทุกขั้นตอน
ใช่ค่ะเพราะโตเกียวในกล่องของนี้เลยนะคะ
โอเค
เป็นโรตีอะไรนะ
เป็นโรตีปูหิมะจิ๋วค่ะ เป็นแป้งบางกรอบหวานน้อยค่ะข้าวแตนมีหน้าธัญพืชหน้าทุเรียนแล้วก็หน้าน้ำตาลมะพร้าวหน้าอัลมอนด์ค่ะ
ป่าเพื่อนไหน
ทุกอย่างราคากล่องละ60เท่ากันทุกอย่างค่ะ
อันเล็ก
อันนี้เป็นข้าวแตนจิ๋วค่ะ
เขาชอบกินแบบไม่มีน้ำตาล
แบบไม่มีน้ำตาลค่ะ
รักสุขภาพ
สวัสดีค่ะขายยังไงคะแม่
ชิ้นละ10 บาท
แม่มพุทธ10 บาทเลยนี่
โอ้โห ร้านดังเขายกขบวนกันมาเพียบขนาดนี้ นี่ยำดาวยั่วเจดาราเขาก็มายำอร่อยอร่อยให้แบบจุกๆ เริ่มต้นที่100 เดียว ป้าวันก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ โอ้ยอร่อยหยุดโลก ร้านนี้เนี่ยต้องมากินนะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง หรือจะเป็นลูกชิ้นแสนแซ่บ by เชฟอ้อย มาปั้นกันสดๆ พร้อมน้ำจิ้มเด็ดๆ ในงานเลยนะ โอ้ยบอกก่อนนี่ยกตัวอย่างกันมาเบาๆ ของอร่อยของเด็ดของดียังมีอีกเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อร้านว่า
ขาหมูนครปฐมครับ
ทำไมยกมาใหญ่ขนาดนี้
มันต้องอลังการนิดนึงฮะให้สมกับรายการ
ใช่ ของเรามีความพิเศษกว่าคนอื่นอย่างไรบ้าง
ก็หลักๆเลยก็คือเครื่องเทศของเราเนี่ยฮะเราคัดสรรกันมาเนี่ย15 ชนิด
อ่าฮะ
นะครับ ต้มหมูเนี่ย6-8 ชั่วโมง ให้มันเปื่อยแล้วเข้าเนื้อ
โอ้เราต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะเปื่อยยุ่ยใช่แช่ในน้ำมันจะมีความยุ่ย
เราแช่ในน้ำเลย ให้มันฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลา ให้มันมีความแบบนิ่มนุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ texture เขาก็จะได้แบบความนุ่ม แล้วก็ไขมันใต้หนังเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยเราก็จะพยายามรูดออกได้หนังก็จะบาง
เออ อ่าฮะ ยังไม่ได้กินอะไรด้วยอ่ะ
และ ครับ แล้วก็อย่างไส้เนี่ยนะครับก็จะผ่ากลางแล้วล้างทั้งเส้นเห็นไหมครับ
อ่าฮะ โอ้สะอาดมากเลยคุณขา
ครับผม จะไม่มีความคาวไม่มีความมันเพราะฉะนั้นทานที่นี่จะไม่ค่อยเลี่ยนนะฮะ
อ่าฮะ โอ้โห
สักถ้วยไหม
เอาแบบนี้ไหมเอาหรือเอาขิงหรือเอาอะไรนี่
เอาแบบไหน เอาบัวลอยน้ำขิงและอีกอันหนึ่งเอาเป็นเต้าหู้เต้าหู้ชามเท่าไหร่ลูก อ๋อหนูสายไข่ใส่ในแก้วไข่ใส่ในแก้ว
ใครชอบกินน้ำเต้าหู้นะต้องแวะนี่นะปลาเต้าหู้
น้ำลำไยหนึ่งแก้ว แวะมาคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวต้มแปลงนามเนาะมีอะไรบ้างคะที่มันกินกับข้าวต้มได้
ครับ กานาชายครับ
กะนาชาย
หนำเลี้ยหมูสับ
น้ำเรียบ
ใบปอครับ
ใบโอ้ใบปอไม่ได้กินนานละ
แล้วก็อันนี้หอยกระพงผัดต้นหอมครับ
อุ้ยน่ากินจังเลยสิน่ากินแล้วนี่กินกับข้าวต้มได้เหรอ
อันนี้ได้หมดเลยครับปลาช่อนต้มเกี่ยมชาย
อ๋อ
อันนี้ขาหมูต้มถั่วอันนี้ซุปรากบัวขาไก่กับซี่โครงหมู
แล้วนู่นล่ะจ๊ะ อ๋อแล้วนู่น
อันนี้ต้มกะหล่ำปี
แล้วก็
แล้วก็หน่อไม้จีนต้มครับ
จับไข่ เอาหน่อไม้จีนต้มคนเดียวอยู่ไหมเนี่ย
เพราะมาสองคนมีผู้ช่วยครับ
อ๋อโอเค ขอเฮงๆค่ะปังๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพิซซ่ามีหลายหน้ามาก
สวัสดีครับ
ชื่อร้านว่า
ใช่ครับ พิซซ่าดอลล่าร์ครับ
หน้าฟูมากเลยคุณขา
ใช่ครับ
มีหลายหน้ามากมีหน้าอะไรบ้าง
ขายดีของเราจะเป็น Hawaiian แล้วก็ผักขมเบคอนนะครับ
โอ้
ครับ
ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ50 บาทครับแล้ว
บ้าบอคุณขาชิ้นละ50 บาท
ครับ ครับเรามีโปรซื้อ3ชิ้นฟรีหนึ่งคะหน้ากันได้เลย ครับคุณเลือกได้เลย
3ชิ้น ฟรีหนึ่งคือ3ชิ้น150แต่คุณได้4ชิ้น เท่ากับว่าเกือบได้เกือบถาดอ่ะ
ก็เป็นครึ่งถาดพอดีถาดหนึ่งจะมี8ชิ้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
แต่เราจะมีเติมตลอดเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้เราอบอยู่ครับเดี๋ยวจะมีหน้าออกมาเรื่อยๆนะครับ
วันนี้วันแรกนะคุณนะ
ใช่ครับ
วันนี้วันแรกยังไม่ครึ่งวันเลยคุณแหว่งไปเยอะแล้วนะ
<laughs> ครับผม
คุณทำทันไหมเนี่ยเอาจริง
ก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับ
คนจะเยอะเนาะ
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องแบบเติมขึ้นตลอดเลย
ยังไง ก็อยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายเลยวันที่30ไหม
อ่าใช่ครับจนถึงวันสุดท้ายเลย
วันที่ 30เนาะ โอเคมากันได้นะทุกคนนะอยู่ตรงนี้เลยนะคะชั้นหนึ่งของเซ็นทรัลบางนา
ครับผม ครับผม
นะคะชื่อร้านว่า
พิซซ่าดอลล่าร์ครับ
พิซซ่าดอนร่ามาเจอคุณเจ้าของร้านน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะขอบคุณคะ
ขอบคุณครับส่วัสดีครับ
พี่ชอบน้ำจิ้มเยอะไหม
เยอะเทมาหมดเลย
โทษนะครับ
น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมเลยนี่เห็นไหมมันต้องอย่างนี้ป๋ามันต้องอย่างนี้
นี่
เวลากินนะป๋าชอบอันนี้ใช่ไหม
yeah
อ่ะเดี๋ยวให้อ่ะป๋าเอาก่อนก็ได้ เนาะแล้วหนู้ขายยังไงอ่ะ
อู
ชิ้นละ15ครับเริ่มต้นที่4ชิ้นครับ
แสดงว่าแฟนคลับเยอะเมื่อเช้าคนมาเต็มเลยใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยคิวแรกเลยอ่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ครับที่มันแป้งที่มันกรอบ
กล่องนึงหนูใส่กี่ชิ้น
4ชิ้นครับ
ถ้างั้นพี่เอาอันนี้หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาผักหนึ่ง
สี่ใช่ไหม
ครับ
ธรรมดาใช่ไหม
ผักก็จะเป็นตัวนี้
original original
อันนี้เหมือนกันไหม
ก็จะ
ผักสองผักสองอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งก็เป็นหนึ่งกล่อง
ครับ ถ้าเผือกตัวนี้มันจะผสมถั่วครับพี่จะเป็นแบบห่อไส้
อ๋อเอา
จะเป็นเหมือนตัวที่พี่กำลังกินอยู่
อ๋อนี่เหรอใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เลยครับ
ตอนที่สดๆอร่อยมากเลยอ่ะซอสอร่อยด้วยนะ
ใช่มัน
มันเผ็ดมันไม่เผ็ดมาก
จะเผ็ดหรือไม่เผ็ด
มันจะเผ็ดมันไม่เผ็ดมาก
แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เค้กวิเศษ
ใช่ค่ะ
เสกได้
ทำนองนั้นค่ะ
มีทุกหน้ามีทุกรสมีทุกกลิ่นมีทุกสี
ใช่ค่ะ
ขายยังไงแม่
35 3 ชิ้น 100ค่ะ
3 ชิ้น 100แม่ได้กำไรไหมเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อยค่ะ เราอาศัยว่าเราขายเยอะ
โอ้
ค่ะ
แล้วมากันแค่2คน
วันนี้มาสองคนค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้าลุมเลยไม่เอาอยู่นะ2คนน่ะ
<laughs> ก็เป็นช่วง
อยู่จนถึงวันที่30ป่ะ
ๆ อยู่ค่ะ
อยู่กันยาวๆเลยนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ที่ขายดีตัวนี้เลยค่ะ เป็น mix berry ค่ะ จะเป็นสตอกับบลูแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ผลไม้รวมเป็นส้มกับสตอนะคะค่ะ
แล้วก็น่ากินเจียวส้มเหรอ
ส้มค่ะ ตัวนี้จะไม่มีครีมเอาใจ คนที่ไม่ชอบกินครีมช็อกโกแลตตัวนี้ก็ไม่มีครีมนะคะ เหมือนกันเอาใจคนที่ไม่ทานครีมแล้วก็
แม่มันจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งวันแล้วยังไง
เดี๋ยวเติมได้ค่ะ
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะมาเหมาไง
เอามาเยอะค่ะรู้ว่ารายการนี้รายการดังค่ะ
นี่
แนะนำเผอิญว่าหนูแม่มาทำผมกับคุณลูก
ค่ะ
คุณลูกบอกว่าคุณแม่ ทำมะขามคุกอร่อยมากเราก็ไม่เชื่อ โม้
ค่ะ
สุดท้ายก็เอามาให้ดู
ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณแม่ทำนานหรือยังคะ
10 กว่าปีได้แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่อ่ะ
78
78ค่ะ
คุณแม่ทำเองทุกกระบวนการเลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็มาคลุกเองเลยตาอะไรเองค่ะ
มาคลุกเองเลือกเกลือเองเกลือใช้เกลืออะไรคะ
เป็นเกลือไอโอดีนนะคะ
ใช่มันอร่อยตรงนี้ชิมไหมพวกเรา
ลองชิมได้นะคะลองชิมได้ค่ะ
ขายยังไงแม่ขา
35ค่ะกระปุกละ35 3ปุกร้อยส่วนนี้ก็คือกระปุกใหญ่อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้ก็50
อันนี้ส้มลิ้มใช่ค่ะมีทั้งส้มลิ้มด้วย
อยากซื้อแบบคละกันก็ได้
ได้
พี่หนุ่มเอาคละกันได้ไหมคะพี่โอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้3กระปุกนะ1
ยาละหนึ่งใช่ไหม
2 3
จะของข้าวของหวานอาหารจานหลักกินให้อิ่มหรือแบบกินเล่นเนี่ยเรามีหมดเลยนะมางานเดียวจบครบทุกอย่างแถมงานนี้มีกิจกรรมคืนกำไรให้กับคนที่มาเดินช้อปปิ้งในงานด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสอยดาวลุ้นรางวัลใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้า แจกหนักๆแน่นๆแบบนี้เลยพลาดได้ยังไงล่ะเนาะตามกันไปค่ะที่งานผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์ตั้งแต่วันนี้เลยนะจนถึง30 มีนาคมที่เซ็นทรัลบางนาชั้นหนึ่งโอ้ยถ้าพลาดงานนี้นะต้องรอกันไปอีกนานเลยนะกว่าเขาจะวนมาเจอกันที่นี่นะมาเถอะมาเจอกันจะได้มาอร่อยร่วมกันไงคะ
เป็นยังไงฮะความอร่อยเยอะนะ
อิ่มยัง
อิ่มหรือยังก็อิ่มเลยค่ะเพราะร้านขายเยอะแยะมากมายเลย
ของอร่อยทั้งนั้น ของอร่อยทั้งนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะพอเราปิดรายการเดี๋ยวจะขอเดินนะคะคุณแม่
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กเอารถตาม2 คัน
โอ้ ยังไม่พอยังไม่จุใจ ยังไม่จุใจเลยคุณผู้ชม
ยังไม่เต็มรถ
เราจะมีจนถึงวันที่30 มีนายังมากันได้นะคะ
ชั้นหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เซ็นทรัลบางนานะจ๊ะ
เอาวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผู้หญิงทำมาหากิน